โรงพยาบาลปิยเวชแถลงปมดราม่าณวัฒน์ล่าสุดเจ้าตัวขอกลับบ้านแล้วจากกรณีที่นายณวัฒน์ อิสระไกรศีลพิธีกรชื่อดังที่อยู่ระหว่างการรักษาพยาบาลด้วยอาการโควิด สิบเก้า ในโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งได้ออกมาไลฟ์สดผ่านเฟซบุ๊กว่ามีแพทย์โทรมาบอกให้ย้ายออกจากโรงพยาบาลให้ไปรักษาตัวอยู่ที่บ้านทั้งที่ยังไม่หายซึ่งทางโรงพยาบาลได้ออกมาชี้แจงแล้วว่าคนไข้อาการดีขึ้นจึงอนุญาตให้กลับบ้านได้ไม่ได้เลือกปฏิบัติโดยเมื่อเวลา สิบสามนาฬิกานายแพทย์วิทิตประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการบริษัทโรงพยาบาลปิยเวชจำกัดได้ตอบข้อซักถามถึงประเด็นข้อสงสัยต่างๆโดยเฉพาะในเรื่องของการให้ผู้ป่วยออกจากโรงพยาบาลโดยเมื่อถามถึงการใช้เครื่องช่วยหายใจนายแพทย์วิทิตกล่าวว่าคำว่าเครื่องช่วยหายใจถ้าถึงขั้นใส่ท่อไม่ถึงขั้นนั้นแต่เมื่ออาการแย่ลงอาจจะใช้เครื่องช่วยหายใจได้ดีขึ้นเครื่องนั้นเพื่อสามารถได้ออกซิเจนมากขึ้นคุณณวัฒน์บางครั้งก็ใส่บางครั้งก็ไม่ได้ใส่ขึ้นอยู่กับความเหนื่อยหรือมีการออกกำลังกายหรือมีกิจกรรมในห้องเมื่อถามว่าคนไข้อ้างว่าคนไข้ยังไม่ดีขึ้นเราใช้วิธีประเมินอย่างไรนายแพทย์วิทิตกล่าวว่าเราใช้วิธีการวัดออกซิเจนที่ปลายนิ้วเมื่อเห็นว่าค่าสูงพอที่จะพักฟื้นที่บ้านก็พบว่าค่าขึ้นมาค่อนข้างเยอะแต่ไม่ถึงขั้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนคนปกติเมื่อถามว่านายณวัฒน์ยังดูเหนื่อยหอบและต้องใช้ออกซิเจนอยู่ทำไมจึงให้กลับบ้านนายแพทย์วิทิตกล่าวว่าเครื่องดังกล่าวเป็นที่ครอบเพิ่มออกซิเจนไม่เหมือนเครื่องใน ไอ ซี ยู สามารถถอดได้ถ้ามีกิจกรรมเช่นพูดนานหรือออกกำลังกายช่วงพักฟื้นก็สามารถมีอาการเหนื่อยได้เมื่อถามว่ามีแชทหลุดว่านายณวัฒน์ได้นำเครื่องออกกำลังกายมาด้วยนายแพทย์วิทิตกล่าวว่าเป็นเครื่องใช้ธรรมดาไม่ได้เป็นเครื่องใหญ่ๆผมไม่แน่ใจผมไม่ได้เก็บรายละเอียดว่าเป็นอะไรแต่เครื่องใหญ่ๆไม่สามารถขนมาได้เป็นเพียงเครื่องออกกำลังกายเล็กไม่ขอตอบดีกว่าเมื่อถามว่าการไลฟ์สดทำให้โรงพยาบาลเสียหายหรือไม่และจะมีการเอาผิดหรือไม่นายแพทย์วิทิตกล่าวว่านโยบายของโรงพยาบาลเราดูแลทั้งร่างกายและจิตใจคนที่ไม่สบายอาจจะไม่พร้อมต่อการสื่อสารอาจจะยังไม่สบายพอเวลาไม่สบายตัวก็ไม่สบายใจไปด้วยคงไม่ได้ไปดำเนินคดีอะไรโรงพยาบาลพยายามจะหาทางจบลงด้วยดีเช่นการแถลงในวันนี้ว่าเรียบร้อยและมอบหมายให้นายแพทย์ติดตามอาการต่อไปส่วนเรื่องที่นายแพทย์วิชัยถูกพาดพิงนายแพทย์วิชัยจะเป็นผู้ตัดสินเองว่าจะดำเนินการอะไรหรือไม่สำหรับกรณีของรองผอ.นั้นเป็นการขอลาพักร้อนไม่ได้มีการไล่ออกอย่างที่เป็นข่าวส่วนคลิปเสียงที่ถูกปล่อยออกมาก่อนหน้านี้ตนไม่ทราบว่าใครเป็นผู้ปล่อยคลิปดังกล่าวออกไป โดยเมื่อเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาที่ผ่านมา ณวัฒน์พูดคุยกับผมว่าขอกลับบ้านโดยสมัครใจเพื่อพักฟื้นที่บ้าน และจะมีทีมแพทย์โทรสอบถามติดตามอาการที่บ้าน สรุปว่าได้ขอกลับไปพักผ่อนที่บ้าน และออกจากโรงพยาบาลเมื่อเช้าตรู่วันนี้ เมื่อถามโรงพยาบาลว่าห้ามการไลฟ์สดหรือไม่ นายแพทย์วิทิตกล่าวว่าโดยทั่วไปไม่อนุญาตให้ถ่ายรูปในโรงพยาบาล แต่ในห้องส่วนตัวคนไข้จะไลฟ์สดก็ไม่ได้ออกกฎห้ามโดยตรง แต่การพาดพิงองค์กรหรือบุคคลที่สามก็ต้องรับผิดชอบในส่วนนี้
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ